ดีแม็กตู้ทึบเข้ามาใส่แก้เพลากลางกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max คันนี้ค่ะลูกค้าเคยเป็นลูกค้าเก่านะมาเปลี่ยนโช้คหลังไปแล้วรอบนึงใช่หรือเปล่า ต้องใช่คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ <laughs> จำไม่ได้แต่คิดว่าจะใช่ใช่ค่ะใช่ต้องใช่ ใช่ค่ะโอเคค่ะมาจ้ะ อันนั้นใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นเดี๋ยวรอเจ้าของรถมาตอบแล้วกันนะแต่คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมาค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าต้องการเข้ามาใส่แก้เพลากลางเลยจ้านี่จ้าตัวนี้เลยจ้าแก้เพลากลางตรงรุ่น Isuzu D-Max ตัวเตี้ยค่ะนี่จ้าช่างนังก็กำลังมุดเข้าไปใส่อยู่ค่ะนี่ค่ะมันก็จะมีน็อตอยู่ 3-4 ตัวนี่แหละค่ะไม่เยอะอะไรมากมายเนาะเข้าไปใส่จ้านี่จ้า แก้เพลากลางอย่าถามแก้อะไรเวลาขับรถแล้วมันกระพือเพลากระพือเนี่ยแหละค่ะมันจะสามารถช่วยลดอาการเพลากระพืออันนี้ได้เนาะนี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตั้งแป๊บเดียวค่ะ ไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ก็จะบอกลูกค้าเผื่อไว้1ชั่วโมงตลอดค่ะเผื่อมีปัญหาอะไรเนาะสำหรับคันนี้รถลูกค้าเตี้ยมากเลยค่ะช่างนางก็เลยเอาแม่แรงด้านข้างมาช่วยขึ้นนะคะกลัวว่าจะติดแต่จริงๆแล้วมันไม่ติดหรอกค่ะแต่ว่าก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ นี่จะลงรถแล้วค่ะโอเคส่งงานได้ ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านเดินทางปลอดภัยค่ะมีปัญหาอะไรก็เข้ามาได้เลยค่ะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ